วันนี้ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาอีกแล้วฮะรถครอบครัวขนาดเล็กน่ารักน่ารัก วันนี้ได้ตัวท็อปได้สีขาวด้วยนะฮะแล้วปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยอีกแล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบ Honda Mobilio ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า RS ใหม่ ห้าหมื่น Honda Mobilio นะฮะ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็ก เจ็ด ที่นั่งจากค่าย Honda ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งเลย วันนี้ที่เอามาให้ดูเป็นตัว Minor Change ด้วยนะฮะ แล้วปีก็ยังใหม่ ไมล์ก็ยังน้อย รถบ้านมือแรกมือเดียวเหมือนเดิมฮะ คันนี้เลยฮะ สองพันยี่สิบ Mobilio หนึ่งจุดห้า RS ใหม่ ห้าหมื่น โมเดลผลิตนี่อาจจะปี สองพันสิบเก้า ก็จริงนะฮะ แต่ว่าเจ้าของคนแรกออกรถนี่กลางปี สองพันยี่สิบ เลยครับ ตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาท ไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ ห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ เรื่องชนหนักไม่มีแน่นอนนะฮะ ตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอน เจ้าของเดิมมีแจ้งทางเรามาว่าเคยมีแต่เสยฟุตบาทมาเบาๆ เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันในเรื่องของโครงสร้างนะฮะ แต่ทางเราเช็คตรวจสอบให้แล้วนะฮะ โครงสร้างโดยรวมถือว่ายังสวยมากๆ ยังเล่นได้นะครับ อ่ะ มาดูพร้อมกันเลย เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้า กระจังหน้า Minor Change แล้วก็ตัว RS มันจะเป็นกระจังหน้าสีดำเงา โลโก้ RS เท่ๆ โลโก้ Honda ใหญ่ๆ นะครับ ตรงกลางเป็นสีดำเงา นะครับ ไฟหน้าตัว RS ก็จะเป็นโคม Multi Reflector นะฮะสำหรับ Mobilio ก็จะได้เฉพาะไฟ Multi Reflector แบบนี้นะฮะโคมไฟยังสวยใสใช้ได้ ไฟตัดหมอกมีให้ตามสเปคนะครับพลาสตรงพลาสติกสีดำแล้วก็คิ้วโครเมียมก็ยังสวยดูดีใช้ได้นะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสนะครับ ปิ๊งปิ๊งเลย ไฟตัดหมอกก็ยังสวยดูดี วัสดุต่างๆยังสวยมากนะครับ สีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาล้างขึ้นมาแล้วนะฮะ มาด้วยสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยครับ ออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายนะครับริ้วรอยใหญ่ๆเนี่ยไม่มีเคาะไปยังบางยังใส แต่มันจะมีคราบยางต้นไม้นิดหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตจะขัดให้ละกันนะฮะจะพยายามขัดให้มันจางกว่านี้แต่ดูแล้วไม่น่าไปทำนะครับเพราะว่าสีขาวมุกเรียนตรงๆว่าทำยากโอกาสเพี้ยนมีถ้าทำบางชิ้นเพราะฉะนั้นขออนุญาตขัดให้สำหรับฝากระโปรงกันชนหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาจัดว่าโอเคลงตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ก็เดี๋ยวขัดให้ตรงนี้มีรอยเบาๆนะฮะ แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยผ่านได้เลยฮะ สีขาวมุกถ้าไม่จำเป็นเราไม่อยากพ่นนะครับโอกาสสีเพี้ยนมีสูง ภาพรวมแถบขวา แถบนี้สีสันเจ้าของเดิมให้มาโอเคสวยเนียนใสตลอดทั้งแนว เจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเคลมประกันภัยเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับแต่วันนี้สีสันที่เขาให้มาผมว่าดูแล้วสวยนะครับดูแล้วลงตัวใช้ได้ครับใช้ได้นะฮะอ่ะขอไปยังบางใสใช้ได้ สเกิร์ตมีให้ในตัวตามสไตล์ อาร์ เอส ครับภาพรวมเนี่ยโอเคมีถลอกบ้างเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆมือจับโครเมียมเท่ๆตรงนี้ก็มีรอยเบาๆนิดเดียว นะ นิดหนึ่งแต่ดูแล้วน่าจะขัดได้นะครับเดี๋ยวขัดให้ละกัน มีเจ้าของเดิมมีแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับมือจับรุ่นนี้มี Smart Entry ให้ หลังคาดูแล้วใช้ได้นะครับล้างน้ำเปล่าขึ้นมาก็โอเคไม่ต้องไปยุ่งอะไรอาจจะมีคราบยางต้นไม้นิดหน่อย สงสัยจะชอบจอดใต้ต้นไม้มีนิดหนึ่งแต่ดูแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรเดี๋ยวจะขัดให้จางๆแล้วกันนะครับล้อแม็กกันต่อนะครับล้อแม็กตัว อาร์ เอส ครับได้ลายนี้เลยหน้าเงาร่องสีเทานะครับแม็กหน้าขวาสวยใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงได้ดิสเบรกล้อหน้าด้วยยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นมิชลินปีเอ่อเบอร์หนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะฮะ เอ่อปี ปีอะไรหาอยู่เดี๋ยว ปียี่สิบสามเลยโอ้โหเพิ่งเปลี่ยนมาให้เรานี่นาขอบคุณมากนะครับปียี่สิบสามมีหน้าดอกสวยเลยนะครับ ดอกเต็มเต็มฮะ ดอกสวยมากใช้กันยาวๆห้าปีได้แน่นอนนะฮะ ล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับแล้วแม็กหลังก็สวยมากอันนี้คือแม็กแท้เดิมโรงงานตามสเปคเขาเลยไม่ได้ยุ่งอะไรสวยสมบูรณ์มากถือว่าขับฝีมือนะฮะแล้วเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนยางมิชลินมาให้เราปีสองพันยี่สิบสาม โอ้โหคุ้มมากครับใครได้ไปนี่ใช้กันยาวๆเลยนะฮะคุ้มจริงๆขอบคุณเจ้าของเดิมมากซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะ สะโพกหลังขวาเปิดมาแล้วครับเม็ดอาร์คลูกยางยังเหนียวมากนะเม็ดอาร์คสวยงา น อยู่ครบ ซอกในประตูเดิมหมดนะฮะ สวยๆเดิมๆ ตัวอักษรคมๆ ตัวอักษรคมๆน็อตเดิมๆนะครับ เสากลางขวานะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในเดิมๆ ตัวอักษรคมๆน็อตด้านในเดิมหมด สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่น สติกเกอร์เนียนกริบไม่มีงัดแงะแกะเกา เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คโอ้โหลูกยางยังเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูสวยเดิมหมดนะครับน็อตด้านในเดิมๆซอกในแห้งๆเดิมๆโรงงานนะครับด้านหลังมีสปอยเลอร์นะครับตามสไตล์ อาร์ เอส จะได้ชุดแต่งรอบคันและได้สปอยเลอร์มีไฟเบรกให้ด้านบนมียางต้นไม้อีกแล้วเดี๋ยวจะขัดให้จางๆแล้วกันนะไม่น่าไปยุ่งอะไรสีสันที่เหลือโอเคกระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้ามีให้เรียบร้อยไฟท้ายตัว อาร์ เอส หน้าตาแบบนี้เลยซ้ายสวยครับ ขวาสวยเลยโลโก้ อาร์ เอส สวยๆฝาท้าย มีขนแมวนิดนึงแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดครับปล่อยผ่านเลยฮะตามธรรมชาติที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มีสะเก็ดหินอีกนิดนึงอย่างละนิดอย่างละหน่อยกระหย่อมกระหยับ นะแต่ว่าขออนุญาตขายตามสภาพนะสีขาวเคยทำให้ลูกค้าแล้วเพี้ยน ลูกค้าบ่นหนักกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นปล่อยเลยฮะดูภาพรวมเอาภาพรวมโอเคไปตามนี้เลยเซ็นเซอร์หลังมีให้กันชนหลังซ้ายสวยด้านล่าง ก็มียางต้นไม้เบาๆนะเดี๋ยวจะขัดให้มันจางๆแล้วกันไม่น่าไปยุ่งอะไรปล่อยผ่านเลยนะครับ กันชนฝั่งนี้โอเคสวยลงตัวมีเซ็นเซอร์หลังให้อีกหนึ่งจุดนะครับฝาท้ายเปิดปิดด้วยมือนะครับเปิดมาแล้ว รุ่นนี้ดูตะเข็บง่ายนะครับไม่มีอะไรบังตะเข็บหลังซ้ายแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝาท้ายน็อตเดิมฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไร ซ้ายขวาน็อตเดิมหมดทุกตัวฮะฝาน็อตเดิมไม่มีถอดตะเข็บด้านในซอกในเม็ดอาร์คแห้งสนิทสวยงามซ้ายขวาเหมือนกันฝาท้ายแนวซิลิโคนเดิมโรงงานเดินตรงเป๊ะแห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะรุ่นนี้เก็บล้อไหล่คล้ายๆกระบะมุด <laughs> ล้อไหล่ยังอยู่ครับยังไม่โดนสอย นะครับแหนบเอ้ยไม่ใช่แหนบแชสซีช่วงล่างนะฮะสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรนะฮะ อ่ะเดี๋ยวค่อยวนกลับมานะสำหรับส่วนในห้องโดยสารเรามาดูภาพรวมแถบซ้ายนะฮะ สีสันเรียบร้อยนะฮะเจ้าของเดิมให้มาแถบนี้โอเคสวยงามลงตัวสเกิร์ตรอบคันสวยเคาะไปยังสวยบางใสใช้ได้กระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆมียางต้นไม้เบาๆ <laughs> มือจับโครเมียม เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดให้เรียบร้อยสเกิร์ตฝั่งซ้ายนะครับโดยภาพรวมเนี่ยโอเคแต่ถ้าย่อลงมาก็จะจะมี ถลอกเบาๆนะครับเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตเดี๋ยวขัดให้แล้วกันนะฮะน่าจะพอขัดได้ให้มันจางๆนะเพราะว่าอยู่ด้านใต้ก็ไม่เป็นที่สังเกตมากนักนะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะครับล้อแม็กหลังซ้ายก็สวยมีถลอกนิดเดียวไม่น่าเกลียดครับที่เหลือโอเค ยางได้ยางใหม่ปียี่สิบสาม ของมิชลินโอ้โหสวยมากซุ้มล้อก็สวยนะครับเดิมๆเลยไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไรล้อหน้าซ้ายครับดิสเบรกเนื้อแม็กก็สวยใช้ได้มีถลอกนิดเดียวไม่น่าเกลียดครับอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสวยมากได้ยางมิชลินก็คุ้มแล้วปียี่สิบสามโอ้โหใช้ได้ยาวๆสี่ปีห้าปีได้แน่นอนสวยเลยครับโครงสร้างกันต่อ สะโพกหลังซ้ายฮะ เม็ดอาร์ค สวยงามอยู่ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในประตูฮะน็อตเดิมตัวอักษรตัวเลขคมๆน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายฮะ ผลิตและประกอบประเทศไทย เลขเครื่องยนต์ แอล สิบห้า แซด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช ดี ดี ลงท้ายด้วย พี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง นะฮะ เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์ค ฮึบโอ้โหเหนียวเม็ดอาร์คอ้ายอยู่ อยู่อยู่อยู่ครบเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในประตูแห้งๆเดิมๆเลยสวยๆเดิมๆโรงงาน ภาษีหมดแล้วแต่ไม่ต้องห่วงครับกำลังไปต่อให้อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะหมดสิงหาปีหน้านะ กระจกเดิมของ Honda นะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้เป็นเบนซิน หนึ่งจุดห้า i-VTEC บล็อกยอดนิยมเลยครับทั้งแจ๊สทั้งซิตี้ใช้ตัวนี้หมดเลยครับเป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าครับใช้เกียร์ ซี วี ที นะฮะ อัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบห้า โลลิตรครับเติมได้ถึง อี ยี่สิบ ด้วยแล้วไมล์ ห้าหมื่น โลแท้ๆเลยนะครับอ่ามาดูโครงสร้างกันเลยครับยังเดิมอยู่นะครับซอกด้านในรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับ แก้มขวาก็น็อตเดิมฮะไม่มีถอดไม่มีขยับผิวพรรณแห้งๆเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยซับในซุ้มล้ออะไรก็สวยเดิมหมดนะฮะ ซับในเดิมหมดรูกลมคมกริบแชสซีมองลงไปแห้งสนิทสวยงามคานหน้าก็เดิมครับน็อตเดิมทุกตัวเลยครับไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรผิวพรรณแห้งสนิทนะฮะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามชัดเจนรูกลมคมกริบน็อตเดิมๆนะฮะ อ๋อน็อตมีถอด แต่คานเดิมนะไม่ได้พ่นขออภัยน็อตมีถอดเจ้าของเดิมแจ้งว่าตอนนั้น มีเปลี่ยนแผงหม้อน้ำมาเพราะว่ามีเสยฟุตบาทมาเบาๆแต่ด้านบนจริงๆเดิมนะฮะพวกนี้แห้งสนิทไม่ได้ยุ่งอะไรนะน็อตมีถอดมาเปลี่ยนหม้อน้ำนิดหน่อย แต่ดูโดยรวมยังใช้ได้แก้มซ้ายเดิมครับน็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้ค เดิมหมด นะเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆซอกในเดิมหมด น็อตเดิมไม่มีขยับซับในด้านซ้ายก็เดิมหมดนะครับซุ้มลงซุ้มล้ออะไรนะนี่ซับในด้านซ้ายรูกลมคมกริบนะฮะฝากระโปรงก็เดิมครับน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับ คันนี้ก็โดนด้านล่างนะฮะด้านบนยังสวยมากแห้งสนิท นะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดรูกลมคมกริบสติกเกอร์เนียนทุกแผ่น ผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ รูกลมคมกริบกันร้อนยังสวยสติกเกอร์ครบทุกแผ่นเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฝาโปรงน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะ แถมเลขเครื่องหน่อย แอล สิบห้า แซด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ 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 เก้า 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 อะไรนี่แหละนะครับ ไม่ห้าหมื่นแบตเตอรี่ลืมถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันไป มาดูภายในกันต่อนะครับตามสเปคจริงๆมันจะเป็นเบาะผ้านะฮะแต่ที่เห็นเบาะหนังนี่ก็คือเจ้าของเดิมให้มานะฮะไม่ใช่ผมทำนะเจ้าของเดิมเขาให้มาตั้งแต่น่าจะเป็นสเปคที่โชว์รูมทำแถมให้ลูกค้านะครับส่วนใหญ่ Honda เขาจะนิยมทำเบาะหนังเทียมดำด้ายแดงให้ ฟอกขึ้นมาแล้วยังสวยมากนะครับไปตามนี้ได้เลยนะครับสภาพเบาะยังโอเคมากๆแผงประตูนะครับรุ่นนี้จะเป็นพลาสติกล้วนเพราะฉะนั้นมันจะเป็นงานของโรงงานทั้งหมดไม่ได้ยุ่งอะไรเพิ่มเติม อ่ะ สภาพโอเคเลยเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยส่วนฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็น Ultimate Expert Ceramic X ซี เอ็ม สิบห้า ก็ยังสวยมากขอบคุณนะฮะ ประตูหลังขวาฟิล์มเซรามิก Ultimate สวยแผงประตูเนียนกริบ นะเบาะกลางก็เจ้าของเดิมให้มาสวยงามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไปตามนี้เลยฟอกขึ้นมาแล้วเรียบร้อยสวยเลยหัวหมอนสามตำแหน่งพับแยก หกสิบ สี่สิบ ได้ฮะพับตบเด้งตามสไตล์โมบิลิโอปีนเข้าปีนออกได้เบาะแถวสามดูแล้วก็นั่งสบายนะครับพื้นที่หย่อนแข้งหย่อนขามีให้เยอะ มีร่องวางแก้วน้ำให้ซ้ายขวาเพดานมีไฟให้อีกหนึ่งดวงมีแอร์เพดานด้วยนะปรับความแรงได้เองไม่ต้องยุ่งอะไรกับคนขับนะฮะ แผงท้ายเป็นสักหลาดสีดำนะฮะ มีริ้วมีรอยนิดหน่อยดูแล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ แผงด้านหลังซ้ายโอเคเรียบร้อย ตรงกลางเรียบร้อยขวาก็เรียบร้อยนะครับไม่ได้ขนของอะไรมากมายมีช่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนช่องเก็บแอะอุปกรณ์แม่แรงมีให้ครบโครงสร้างด้านในแห้งสนิทเดิมหมดนะอ่ะ มีถาดรองมาให้ด้วยพรมด้านล่างยังสวย เบาะแถวสามก็จะสวยเป็นพิเศษเพราะว่าจะใช้น้อยที่สุดแล้ว นะอ่ะมา ปรับเอนได้นิดนึงนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่นั่งกันไม่เต็มอยากจะไว้ขนของก็พับได้ด้วยนะครับพับแบบนี้เลยแล้วก็ดึง ปั๊บยกขึ้นไป ไอ้นี่ก็ไปเกี่ยวกับเบาะกลางนะฮะก็จะเอามาขนของได้เต็มที่เลยนะครับ ผมด้านล่างยังสวยนะ ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วแผงประตูสวยเนียนกริบ ฟิล์ม Ultimate พอได้มีขาดเบาๆนิดเดียว อันนี้ไปตามสภาพเลย เบาะนะครับ แถวกลางโอเค เจ้าของเดิมหุ้มมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะปรับเอนได้นิดหน่อยพับตบอ้าวด้านหน้า ถอยมาซะเยอะเชียว รุ่นนี้ต้องเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะ ถ้าเบาะหน้าถอยมาเยอะด้านหลังพับไม่ได้อะ เบาะแถวกลางพับตบเด้งปีนเข้าปีนออกง่ายสะดวกสบายนะฮะ แบบนี้เลยนะโอเค อ่ะ ประตูสุดท้ายครับ หน้าซ้ายฮะสวยใสใช้ได้ ฟิล์ม Ultimate Ceramic X Pearl ใช้ได้อันนี้สวยนะครับเบาะเจ้าของเดิมให้มาสวยลงตัวดีงามอยู่แล้วไปตามนี้เลย ไปลองขับกันตัวนี้ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ได้ไมล์ห้าหมื่น นะครับกุญแจเป็นแบบนี้ กุญแจสำรองมีให้ครบเป็น Push Start นะครับ Start ขึ้นมาแล้วไมล์ห้าหมื่นหกพันโลฮะ เอ่อเปิดแอร์ก่อน ได้แอร์ดิจิตอลครับ ปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลแอร์ออโต้ก็มี นะครับ ไล่ฝ้าหลังก็มีนะอ่ะโอเค แล้วก็ทิศทางได้สองทิศทางฮะบนกับล่างแค่นั้นนะครับ คอนโซลรุ่นนี้เป็นพลาสติกดำแข็งแข็ง โดยรวมก็ถือว่ายังเนียนสวยนะครับแอร์แบ็กสองใบพร้อมเบรก เอ บี เอส ครับ หน้าจอฮะคล้ายๆ บี อาร์ วี เลยจอรุ่นเดียวกันนะเป็นระบบสัมผัสมีภาษาไทยให้ มี ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะฮะ Bluetooth มีอยู่แล้ว ต่อโทรศัพท์เล่นเพลงจากมือถือได้นะฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรมีอ่ะกล้องหลังมีอยู่แล้วล่ะ กล้องหลังจะเป็นมุมมองเดียวนะฮะไม่เหมือน บี อาร์ วี ไม่เหมือน Civic ไม่เหมือน City จะเป็นมุมมองเดียวเลยนะครับ อ่าด้านล่างก็เป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆแล้วก็ power outlet เจ้าของเดิมแถมหัวแปลง ยู เอส บี มาให้ขอบคุณมากนะ ลองวางแก้วน้ำสองร่องตรงกลางนะครับเกียร์ ซี วี ที หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์หน้าตาเหมือนแจ๊สเลย นะครับก็เครื่องและเกียร์บล็อกเดียวกัน เบรกมือแบบมาตรฐานรถเก๋ง ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำอีกหนึ่งนะครับ พวงมาลัยยังสวยอยู่ไม่มี cruise control นะฮะรถเล็กก็จะมีเฉพาะ multifunction เพิ่มลดเสียงได้โลโก้ยังสวยนะครับวัสดุยังสวยมาก เนื้อพวงมาลัยก็ยังสวยนะครับไม่มีถลอกไม่มีลอกอะไร ปรับได้กี่ทิศทางลงขึ้นอ่าได้แค่ขึ้นกับลงแค่นั้นจบ กระจกไฟฟ้าสี่บานได้ออโต้ที่คนขับหนึ่งบาน central lock มีกระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับ ไฟฟ้ามีระบบควบคุมการทรงตัวมาให้กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกครับ ไฟส่องสว่างด้านหน้ามีหนึ่งดวงด้านหลังอีกหนึ่งดวง เพดานมีเจิมเบาๆตามสไตล์รถบ้าน เพที่บังแดดเป็นสีเทานะครับมีกระจกให้ก็ยังสวยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวายังสวยดูดีเลยเพดานเป็นสักหลาดสีเทานะครับสวยใช้ได้ รอยมีบ้างนิดหน่อยตามสไตล์รถครอบครัว แต่โดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดูดีนะ เจ้าของเดิมทำอะไรไป เพิ่งเข้ามาเมื่อกรกฎานี่เอง สองพันยี่สิบสาม ตอนไมล์ ห้าหมื่นสามพัน ตอนนี้ขยับไป สามพัน โล ครบอีกที หกหมื่นสามพัน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วไส้กรองแล้ว นะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก่อนปล่อยรถเข้า Honda กระพฤกษ์ให้อีกรอบหนึ่ง นะครับเกะซ้ายมีอะไรให้อ๋อสำเนาก่อนละกันนะฮะโมเดลผลิตเนี่ยปี สิบเก้า นะครับแต่ว่ามาออกรถเนี่ยกลางปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนก็ สองพันยี่สิบ ป้ายกรุงเทพนะครับสีขาวมุกฮะ เลขตัวถัง เอ็ม เอส เอ็ม อาร์ เอช ดี ดี ลงท้ายด้วย พี หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหนึ่ง เครื่องยนต์ แอล สิบห้า นะฮะลงท้ายด้วย ศูนย์เก้าเก้าเก้า เบนซิน สี่สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าฮะ มือแรกมือเดียวผ่อนกับ Honda Leasing ฮะ เดี๋ยวมาดูเล่มดีกว่า แฟ้มคู่มือมีให้ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือใช้งาน นะคู่มือหน้าจอ และคู่มือสมุดเช็คระยะมีหมดนะครับ เป็นท่านสุภาพสตรีครับรถบ้านแท้ๆมือเดียวอ่ะออกรถนี่สิงหาเลยพี่น้อง สองพันยี่สิบ เพราะนั้นถ้าจะว่าในเรื่องของการใช้งานจริงสามปีเท่านั้นเองบริษัท V Group Honda Car ตัว Top อาร์ เอส สีขาวมุก Platinum White Pearl เครื่องยนต์ แอล สิบห้า แซด วัน หกแปดศูนย์เก้าเก้าเก้า ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช ดี ดี ลงท้ายด้วย พี หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหนึ่ง นะครับเช็คระยะตรงเป๊ะ ในบุ๊กก็ตรงครับล่าสุดเพิ่งเข้ามาเดือนเจ็ดครับ ตอนนั้นไม่ห้าหมื่นสามนะ อยู่แถวเต็นท์เรานี่แหละบางกอกน้อยอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันไปมาลองขับกันเลยนะฮะกับรถเก๋ง จะพูดเก๋งก็ไม่เก๋ง <laughs> เป็นรถถ้าถ้าภาษาอังกฤษทรงนี้เขาเรียก shuttle นะทรงกระสวยเป็นเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กเครื่องพันห้านะฮะ ก็ขนาดจะย่อมกว่า บี อาร์ วี นะฮะ แต่ก็น่ารักน่ารักกระทัดรัดดีเรื่องความคล่องตัวเป็นจุดขายนะครับความประหยัดของเครื่องยนต์เป็นจุดเด่น วงเลี้ยวกันก่อน วงเลี้ยวค่อนข้างแคบใช้ได้นะครับกับรถในพื้นที่แคบๆโยกทีเดียวผ่านสบายๆครับ อารมณ์การขับน้องๆแจ๊สน้องๆซิตี้เลยโอ้ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มด้วยนะ เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับ อัตราเร่งก็ทำได้ดีนะครับเครื่องพันห้านะฮะโอ้ก็พุ่งนะ ขับพุ่งใช้ได้เลยระบบเบรกก็ยังดีนะครับโอ้ช่วงล่างก็ยังแน่นนะครับ กล้องหลังก็มีให้ในตัวนะครับนี่นะ พวงมาลัยก็จัดว่าเบาเลยนะครับ คืออารมณ์การขับเข้ามานั่งแล้วผมว่าไม่แตกต่างจากแจ๊สเลยใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่จะได้เจ็ดที่นั่งนะก็คุ้มกว่าตรงนี้แหละนะจุของอะไรได้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นใครเล็งๆแจ๊สอยู่ลองมองดูตัวนี้เป็นทางเลือกน่าสนใจนะ ออกห้างพอๆกันนะเจ็ดแสนกว่าสำหรับตัวท็อปพอๆกัน ได้ขาวมุกนะฮะ ได้ปี สองพันยี่สิบ ได้ไมล์ห้าหมื่นได้ตัวท็อป อาร์ เอส เดี๋ยวไปดูราคากันไป Honda Mobilio นะครับ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งขนาดเล็กนะฮะ รถขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านแน่จะไว้รับส่งลูกไว้ใช้ขนของไว้ใช้ท่องเที่ยวก็ยังได้ แล้วที่สำคัญเป็น Minor Change ด้วยนะฮะ โมเดลผลิตนี่อาจจะปี สองพันสิบเก้า ก็จริงนะฮะ แต่ว่าเจ้าของคนแรกออกรถหน้าโชว์รูมในกลางปี สองพันยี่สิบ เลยฮะ แล้ววันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ได้สีขาวมุกได้รถบ้านมือแรกมือเดียวครับ คันนี้เลย สองพันยี่สิบ Mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ไมล์ ห้าหมื่น ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะอันนี้ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทนะฮะ โอ้โห สวยคุ้มไมล์ห้าหมื่นเท่านั้นเอง อ่ะ ราคากันเลยฮะ วันนี้ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ ราคานี้มี warranty ให้เหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย Mobilio ตัวท็อป อาร์ เอส ฮะ สองพันยี่สิบ ไมล์ห้าหมื่นรถบ้านมือแรกมือเดียว ใครเล็งอยู่ห้ามช้าเด็ดขาด add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม